กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เขาก็จะมาเนี่ยตำน้ำพริกปลาทูกันนะครับผมนี่ครับเขาก็จะต้มพริกหนุ่มไว้ก่อนนะครับผม ต้มพริกหนุ่มเสร็จเขาก็ใส่หอมลงไปนะครับต้มหอมขาวไปตัวนะครับผมน้ำก็เดือดบดๆเดี๋ยวเขาก็จะใส่ปลาทูนะครับผมเอาปลาทูลงไปต้มเลยครับวันนี้เขาก็จะเนี่ยเมนูน้ำพริกปลาทูกับผักลวกกันนะครับผมนี่ครับ เขาก็ต้มปลาทูทิ้งไว้นะครับผมให้สุกเลยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นผักลวกผมนะครับก็มีบะเขือยาวนะครับผมนอคา กระเจี๊ยบนะครับหรือบะเขือมื่นนะครับผม นี่ครับเขาก็ลวกผักให้สุกเลยนะครับไปครับมาดูปลาทูเขาก็น่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทำการ ตักปลาทูใส่จานแล้วเขาไปชำแหละแจะเอาเนื้อปลาทูไว้ตำนะครับ นี่ครับหอมขนาดครับผมหอมปลาทูต้มตลอดเมนูวันนี้ เพื่อสุขภาพลดอ้วน กินง่ายๆไม่ต้องมีอย่างปลาล่ำปลาเรือครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปแกะเนื้อปลาทูกันครับผม นี่ครับปลาทูตะกอนหันหน้าเข้าหากันนะครับเดี๋ยวนี้มันให้จะจังกันครับหันหลังกันเลยครับผม นี่ครับมาแกะกันเลยครับเนื้อปลาทู ตีนใหญ่ขนาดครับผมเนื้อนุ่มเนื้อแน่นขนาดครับ น้ำพริกปลาทูนี่ก็ทำกันง่ายๆครับผม ตำใส่พริกหนุ่มนะครับใส่หอมขาวใส่ปลาทูใส่เกลือให้น้อยนะครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับนี่ครับเราก็จะมาตำ พริกให้ละเอียดนะครับใส่เกลือลงไปนะครับผม ตำให้ละเอียดไปเลยครับผม ง่ายๆครับไม่ต้องพิถีพิถันครับ ตำน้ำพริกปลาทูนี่ตำจะได้กับตึงล้ำครับผมมาเจียลองเนี่ยพอนะครับเนอะ เหมาะจะตาย สูตรผมนี่นะ เขาก็ตำไปเรื่อยๆเลยครับผม ถ้าละเอียดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเนื้อปลาทูที่เขาได้ชำแหละตะกี้นะครับผมได้แกะไว้นะครับใส่ก้างออกเหียนี่ครับ เขาก็เทใส่ในโคกเลยครับแล้วเขาก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับเด้อ นี่ครับเขาก็ตำปลาทูให้ละเอียดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม หอมเนื้อปลาทูหอมเครื่องพริกขนาดครับผม เมนูง่ายๆแต่ความอร่อยนี่เยอะมากครับผม นี่ครับน้ำพริกเขาก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมที่จะไปกินกันเลยนะครับผม กำกินง่ายๆครับผมกำกินเพื่อสุขภาพนะครับน้ำพริกปลาทูนะครับ เขาก็ตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนะครับเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยถ้าบ่ใส่มันก็ตึ้มมันล้ำนะครับผมผงนัวนี่นะครับเนี่ยกินถ้าบ่ใส่ก็ตึ้มมันล้ำนะครับใส่ไปเลยครับสองจ้อนบอกบ่ให้บ่ดีกับปอละใส่นักเดี๋ยวผมจะล่วงนะครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเขาก็แต้วน้ำเขาใส่นะครับผมใส่น้ำลงไปเลยนะครับเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะไปกินกันนะครับเกือบลืมไปนะครับผมลืมใส่ผักป้อมต้นหอมนะครับถ้าบ่ใส่มันก็ตึ้มมันล้ำเต้นะครับผมน้ำพริกปลาทูนี่นะครับนี่ครับผักป้อมต้นหอมนะครับใส่ไปเลยครับเพิ่มความหอมนะครับมาครับมากินน้ำพริกปลาทูด้วยกันครับผม <laughs> เมนูนี่ลำแต้ๆครับผมเพื่อสุขภาพของเฮานะครับ เรียบร้อยครับมากินด้วยกันครับผมน้ำพริกปลาทูบ้านเฮานะครับผมลำขนาดเน้อพี่น้องมากินด้วยกันครับ